โอ้วันนี้เจอรถแรงครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาชม ตัวแรง คอกปีเนียมกับ สีน้ำเงินเนาะ ลูกสามคาน ผ่านหน้าครึ่งกับตัวนี้ วัยรุ่นก้นบึ้งครับ อู้ยอัศจรรย์เหลือเกินกับตัวนี้ ถังปีเนียมครับโอ้ถังสวยครับ เดี๋ยวพามาชมเครื่อง นี่ครับ เสียงนิ่มครับเสียงนิ่มมากเนาะ เสียงนิ่มครับเสียงนิ่ม ที สิบเอ็ด ซี ครับ สามแปดศูนย์เนาะ ตัวเด็ดตัวเด็ดตัวเด็ด ทีเด็ดครับ ซูโม่สองสองเจ็ดครับ โอ้พนารอครับตัวนี้ <laughs> ถังลมนี่ น่าจะใช้ของโปรเฟียครับพรีเนียมเนาะเก่านอกครับ หัวนี่ก็ เก่านอกครับหัวสวยด้วยเนาะ ดูเครื่องครับ อุ้มลมมะน้ำนี่เป็นสเตนเลสด้วยครับตัวนี้ เดี๋ยวพาไปชมท่อ นี่กับแฝดสามเนาะ ไม่รู้ว่าลีมาหรือเปล่า <laughs> น่าจะเป็นค่าย ฮะครับ ถ้าเอกลักษณ์เขาเนาะสูตรเขาจะสูตรนี้ครับ ครอบปีเนียมหมดเนาะ ทั้งแม่และลูก เดี๋ยวมารอชมจังหวะถอยเข้าดำกัน ว่าจะแจ๋วไหม <laughs> เสียงเครื่องนี่นิ่มมากครับนิ่มๆชนกับอีตันเนาะ ที สิบเอ็ด ซี ครับชนเกียร์อีตัน แต่เรื่องรอบนี่น่าน่าจะ สิบสองหรือเปล่า <laughs> เรื่องรอบนี้ไม่รู้ครับ แต่ส่วนมากเขาเล่นสิบสองครึ่งเนาะ เสียงนิ่มมากครับ ไม่ได้ยินเสียงเลยเนาะ เงียบมากครับ ช่วงล่างนี่เป็น แซด เอ็ม แล้วครับช่วงล่างใหญ่เนาะ แปดน็อตครับแปดน็อต ไม่ใช่สิบน็อตเนาะ เป็นช่วงล่าง แซด เอ็ม ใหญ่แข็งแรงบึกบึนมากครับตัวนี้